สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ท่านผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนทุกท่านครับ วันที่ 1 สิงหาคม 2563 ครับมีเงินเข้า 1,000 ที่คนไม่ค่อยได้ใช้เงินอะไรกันครับ ชมรายละเอียดกันครับ สำหรับทุกวันที่1นะครับจะมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,000 บาทนะครับ ของชาวต่างจังหวัดนะครับ เข้าไปเลย 1,000 บาท ในขณะที่ชาวกรุงเทพ และจังหวัดรอบๆกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะครับเขาเข้าเพียง500ครับเป็นเงินช่วยค่าโดยสารค่ารถเมล์ขสมก.และรถไฟฟ้า ชาวกรุงเทพและจังหวัดปริมณฑลได้เพียง500นะครับ ในขณะที่ชาวต่างจังหวัด จะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกแบบหนึ่งนะครับ กรมบัญชีกลางจะเติมเงินเข้าบัตรให้ถึง 1,000 บาทครับก็คือเงินช่วยค่ารถบขส.นะครับ500และรถไฟอีก500เป็น 1,000 เลยนะครับ ที่หลายคนไม่ค่อยได้ใช้เพราะไม่ได้เดินทาง นะครับ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศแหละครับบ่นบอกว่าไอ้เงิน500นี่ค่ารถบขส.และรถไฟนี่ น่าจะกดเป็นเงินสดน่าจะกดเป็นเงินสดได้นะครับหลายคนอยากได้อย่างนั้นนะครับ ก็เข้าใจพี่น้องประชาชนนะครับแต่ รัฐบาลและก็โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่เขามีวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในขณะที่ชาวบ้านทั่วไปมีวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่ง วัตถุประสงค์ของชาวบ้านคืออะไรครับก็คืออยากถ้าไม่ได้เดินทางไปไหนนี่กดมาเป็นเงินสดเลยเอาไปใช้อย่างอื่นนี่ชาวบ้านทั่วไปอยากได้นะครับแบบนี้ ในขณะที่จุดประสงค์จริงๆของค่ารถโดยสาร ช่วยค่าโดยสารนี้ เขาไม่ได้แจกนะครับฟังดีๆนะครับ ส่วนท่านฟังแล้วจะ เห็นด้วย กับมาตรการนี้หรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็คอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังบ้างนะครับ รัฐบาลนะครับ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับช่วยโดยสารบขส.500และรถไฟ500นี้เขา มีจุดประสงค์เพื่อช่วยค่าเดินทางสำหรับคนที่จะเดินทางถ้ามีธุระเดินทาง ไปต่างจังหวัดจากจังหวัดนั่นไปจังหวัดนี่ต้องนั่งบขส.ที่ไหน มีจังหวัดไหนมีสถานีรถไฟก็ขึ้นรถไฟได้ นะถ้ามีความจำเป็นจะต้องเดินทาง ช่วยนะครับก็ใช้บัตรไปรูดณห้องขายตั๋วก็ว่ากันไปนะครับ นี่เขาช่วยเฉพาะคนที่จะเดินทางส่วนเวลาไม่เดินทางก็แล้วกันไป นะครับถ้าไม่เดินทางในเดือนนั้นๆ เงินก็จะถูกตัดไปวันที่1เข้าใหม่ ถ้าเดินทางแล้วใช้ไม่หมดเงินเหลือก็ตัดไปทำนองนี้นะครับเขาเอามาเพื่อวัตถุประสงค์ของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้เพื่อ ช่วยในยามจำเป็นเมื่อเราจำเป็นที่จะต้องเดินทางเดือนไหนไม่ได้เดินทางก็ไม่ได้ใช้ครับคือ รัฐบาลไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะแจกไปเลย 1,000 ไม่ใช่ว่าใครจะเดินทางหรือไม่เดินทางก็จะให้ไปเลย 1,000 ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับให้เต็มที่ 1,000 บาทถ้าเดินทางรถยนต์แล้วไปต่อรถไฟอะไรก็แล้วแต่ใช้หมด 1,000 ก็ ใครสำหรับเดินทางจึงจะได้ใช้ส่วนใครไม่ได้เดินทางก็ตัดไปก็เป็นธรรมดาคนไม่ได้ใช้ก็คือคนไม่ได้เดินทางนี่รัฐบาลคิดแบบนี้มุมมองนี้ แตกต่างจากที่ชาวบ้านทั่วไปคิดเอามาเลย 1,000 ถ้าไม่ได้ เดินทางก็กดมาใช้เลยนะครับส่วนความคิด คนไหนจะถูกระหว่างรัฐบาลกับชาวบ้านจะถูกก็ เราไม่สามารถจะตัดสินให้ได้แต่เล่าให้ฟังว่าเขาช่วยเฉพาะคนเดินทางใครไม่มีธุระก็ไม่ต้องใช้นี่คือ 1,000 ที่เข้าทุกวันที่1ที่คนไม่ค่อยได้ใช้ สวัสดีครับ